ช่วงมุสลิมทัวร์สนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา อ่างเก็บน้ำแก้มลิงตั้งอยู่ที่ตำบลทุ่งโดนอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเป็นสถานที่ซึ่งดึงดูดใจผู้รักธรรมชาติและผู้อาศัยในเมืองที่เมื่อยล้าจากการทำงาน อ่างเก็บน้ำแห่งนี้มีความเงียบสงบซึ่งแยกออกมาจากความเร่งรีบและวุ่นวายของชีวิตในเมืองหาดใหญ่ ดื่มด่ำกับความงดงามตามธรรมชาติและความเงียบสงบของที่นี่ โดยผู้คนจะมาเดินเล่นหรือวิ่งออกกำลังกายได้ในยามว่างจากงาน ที่นี่จะมีทิวทัศน์สวยงามสวนสาธารณะตั้งอยู่รอบอ่างเก็บน้ำโดยแหล่งน้ำนี้ทำหน้าที่เป็นแหล่งน้ำที่สำคัญสำหรับเมืองหาดใหญ่และบริเวณโดยรอบ ภาพของน้ำเสมือนทะเลสีฟ้าใสที่สงบนิ่งตัดกับต้นไม้เขียวขจีเป็นฉากหลังนั้นชวนให้หลงไหลและน่าถ่ายรูป สถานที่แห่งนี้นอกจากมีส่วนสำคัญในการช่วยอนุรักษ์น้ำและสิ่งแวดล้อมเนื่องจากน้ำที่ถูกเก็บไว้ในแก้มลิงเมื่อถูกระบายสู่คูคลองจะไปช่วยบำบัดน้ำเน่าเสียให้เจือจางลง และยังผลักดันให้น้ำเน่าเสียเดิมที่มีอยู่ถูกระบายออกไปได้ นอกจากประโยชน์ในทางอนุรักษ์ธรรมชาติแล้วสถานที่แห่งนี้ยังมีความสำคัญให้ผู้คนทั่วไปที่รักสุขภาพได้มาออกกำลังกายกันเป็นประจำพร้อมชมทิวทัศน์สวยๆสวนสาธารณะยังมีพื้นที่สำหรับยืดเส้นยืดสายและกิจกรรมออกกำลังกายอื่นๆ ทำให้ที่นี่เป็นสถานที่พักผ่อนสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายและต้องการอยู่กับธรรมชาติด้วยไปพร้อมๆกันในทุกๆวัน
บรรยากาศดีอากาศถ่ายเทสะดวกดีคนก็มาใช้เยอะ คนก็ชอบอยู่ เช้าก็คนก็ออกเยอะนะมาตั้งแต่ตี 5โน่ 5:30หนูมีคนออกมาแล้วมาออกแอโรบิกบ้างอะไรบ้าง ส่วนใหญ่จะออกทุกวันแต่ว่าร่างกายแล้วแต่สภาพร่างกายนอนไม่พอก็เพลียก็ไม่ได้ออก สูงสุดก็แค่2 รอบนั่นแหละ ส่วนใหญ่เขาก็มาที่นี่เขาก็พอใจนะ พอใจคืออากาศดีถ่ายเทดี
บรรยากาศดีครับ ผู้คนหลากหลายอาชีพ รอบหนึ่งนี่ก็ 1,500 เมตร ถ้ามีเวลาก็ 4-5 รอบ แต่ถ้าแบบรีบๆหน่อยก็ 3 รอบพอละ <laughs> 3 รอบพอเหงื่อละเหงื่อซึมละอยากให้คง ไว้นะครับ มีหลานๆมีน้องๆบางทีเลิกเรียนมาก็มาวิ่ง อยากเชิญชวนทุกๆท่านนะครับ มาร่วมออกกำลังกายกัน ที่จังหวัดสงขลานะครับเขาเรียกอ่างเก็บน้ำคลองเรียนครับ
อ่างเก็บน้ำแก้มลิงแห่งนี้ ถือได้ว่าเป็นพื้นที่อ่างเก็บน้ำที่มีวิวสวยสดงดงามอันบริสุทธิ์ และได้รับการดูแลเป็นอย่างดีจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา สวนแห่งนี้มีเส้นทางที่เราสามารถเดินได้เป็นทางคดเคี้ยวไปตามรูปแบบรอบๆของอ่าง สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายแล้ว อ่างเก็บน้ำแก้มลิงนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจอย่างมากมาย ออกแบบมาเพื่อส่งเสริมวิถีชีวิตที่มีสุขภาพดี สวนสาธารณะมีเครื่องเล่นออกกำลังกาย มีอุปกรณ์ให้เราได้เล่น ซึ่งตั้งอยู่ข้างเส้นทางจ็อกกิ้ง เปิดโอกาสให้ผู้มาเยือนได้ออกกำลังกายกลางแจ้ง พร้อมชมวิวทิวทัศน์ไปด้วย อ่างเก็บน้ำแก้มลิงหาดใหญ่ ถือว่าเป็นสถานที่ที่มอบความเงียบสงบ และหลีกหนีจากความวุ่นวายของชีวิตในเมือง ด้วยพื้นที่ที่สะอาด ทางเดินและทางวิ่งอย่างดี ฟิตเนส สวนสาธารณะแห่งนี้ตอบสนองต่อความสนใจที่หลากหลาย และเปิดโอกาสให้เราได้ใช้พื้นที่สำหรับการพักผ่อนหย่อนใจในกลางแจ้ง ความหลากหลายทางชีวภาพที่อุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าคุณจะต้องการพักผ่อนอยู่กับธรรมชาติ หรือทำกิจกรรมกลางแจ้ง อ่างเก็บน้ำแก้มลิงแห่งนี้คือจุดหมายปลายทางที่ไม่ควรพลาดในหาดใหญ่